ก็สวัสดีนะผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตกิจกรรม พัน sub นะผมก็คือรอบนี้เป็นของ สองพัน sub นะ ตอนนี้ก็ สองพันสองร้อย sub แล้วนะผมก็ ขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะขอบคุณมากๆนะที่ยัง เข้ามาติดตามนะผมถึงแม้ช่วงหลังๆจะอาจจะไม่ค่อยมีคลิปลงนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ อ่าตามที่ทุกคนรอคอยเนาะกับที่เคยพูดไว้ที่ผมบอกว่า จะแจกทุก หนึ่งพัน subscribe นะครับผม รอบนี้ก็เป็นรอบของ สองพัน sub นะเดี๋ยว ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวมาดูรางวัลก่อนนะครับผม รางวัลแรกนะก็จะเป็น รอกหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้เป็นหมุนขวานะ ขับขวานะครับ มีกล่องให้นะอันนี้เป็นกล่องเป็นรอก ต่อมานะผม หนึ่งผ่านไปเหลือสองกับสามนะอันนี้สองเป็นแอร์แอร์เกียร์บัคนะของนานิกแบบมีเสียงนะผมของใหม่เลยนะ แล้วก็ twin อ่ะ twin คู่ตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นกบยางนะมีน้องๆอ่ะชอบทักมาขอ ขอเหยื่อนะเนี่ยแล้วเวลาแจกก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันด้วยเด้อ ตัวนี้ก็จะมีเป็นแบบนี้ ให้เป็นคู่นะผมเป็นเซตคู่เหมือนกัน จะมีตัวใหญ่ ตัวนี้เนี่ยสี่เซนกับ สามจุดแปดเซนนะ แบบนี้นะครับเป็นเหยื่อผมเองทั้งคู่นะ จะมี อันนี้ให้ไปทั้งหมดสี่คู่นะสี่รางวัลรางวัลละคู่เลยนะครับ รางวัลสุดท้ายก็เป็นกระดี่นะครับผม เป็นกระดี่จัดเต็มนะครับ ไม่ได้แผ่นก็คือไม่ได้แผ่นกล้องลงมานะผม เพราะว่ามัน โต๊ะมันต่ำไปนะมุมกล้องมันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะผม เดี๋ยวฟังเสียงอย่างเดียวก็ได้ อ่าเดี๋ยวเรามาฟังกติกานะผม ใครที่เคยเล่นและรอบที่แล้วก็จะง่ายหน่อยนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามเข้ามาเล่นครั้งแรกนะผม ให้ฟังก่อนนะอย่างแรกเลยคือ กิจกรรมเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะผมถ้าได้รางวัลแล้วก็คือค่าส่งอะไรก็ไม่ต้องเสียนะครับรอบที่แล้วเนี่ยอ่ามีน้องที่ได้รางวัลเนี่ยทักมาถามเยอะมากเลยว่า เสียค่าส่งเท่าไหร่ครับเสียค่าส่งไหมบางคนเนี่ยได้รางวัลแล้วแต่ไม่อยากรับเท่าไหร่นะเพราะว่ากลัวจะเสียค่าส่งผมบอกก่อนเลยนะว่าไม่มีนะครับผม ผมจ่ายให้ทุกอย่าง อ่ามาดูกติกาการเล่นง่ายๆนะผม ข้อแรกคือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะผม อ่าต้องเป็นผู้ติดตามนะผมใครยังไม่ติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับใครที่ติดตามอยู่แล้วก็เริ่ม กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปที่ Facebook ตัวเองนะผมเปิดสาธารณะนะแล้วก็แคปหน้าจอ เข้าไปคอมเมนต์ที่เพจนะเดี๋ยวผมจะตั้ง อ่าตั้งโพสต์ไว้ให้ว่า คอมเมนต์ในนั้นนะผมเป็นกิจกรรม สองพัน sub เนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์โพสต์ไว้ใต้คลิปนะผมกับใต้คอมเมนต์นะ แค่นี้เลยนะผม กติกามีแค่นี้นะผม เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยว วันที่หนึ่ง หนึ่งมีนานะผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปจับฉลากรายชื่อ นะผม เอารายชื่อของผู้เข้าร่วมเนี่ยมาจับฉลากว่าใครจะได้รางวัลอะไรบ้างนะ รวมทั้งหมดรอบนี้จะมีทั้งหมดหนึ่ง หกเจ็ดแปดมีทั้งหมดแปดรางวัลนะผม ก็จะเห็นได้เลยว่ารอบนี้ของรางวัลอาจจะน้อยลงนะ แต่อัพมาให้เป็นพวกตัวรอกเป็นเหยื่อ ใครที่ สนใจอยากจะร่วมเล่นนะผม ก็ลง เล่นได้นะผมเล่นง่ายๆเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ รอบที่แล้วเนี่ย คนที่ได้รางวัลเนี่ยหาหาตัวยากมากเลย เพราะว่ากิจกรรมมันเปิดเปิดนานไปหน่อยนะครับ บางคนเนี่ยเล่นเฟซ ที่เคยเข้าร่วมนะ แล้วก็อาจจะไปเปลี่ยนไปเล่นเฟซอื่นนะครับ หรือว่าอาจจะโดนระงับไป ซึ่งตามที่อยู่ได้ยากมากๆนะกว่าจะแจกครบ รอบนี้ก็เลยเปิดแค่แป๊บเดียวพอเพราะว่า มันถึง สองพัน sub แล้วนะครับ ก็จะเปิดถึง เปิดให้เล่นถึงวันที่หนึ่งมีนานะ ให้เข้าร่วมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะผม มาร่วมสนุกกันเยอะๆ เจอกันอีกทีก็ หนึ่งมีนานะผม เดี๋ยวจะมาทำผมอาจจะทำเป็นคลิปแจกเป็นวิดีโอ หรืออาจจะไลฟ์สดใน TikTok นะผม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ TikTok ไว้ให้ด้วยนะ ใคร อ่าอาจจะอยากดูไลฟ์สดนะ ก็เข้าไปดูได้นะผม ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะผม